มาทำท่านี้ทำท่านี้
อืม โหมาเยอะจัง
ห้าสี่สามสองอ่ะคุณโก้ฮะหลายคนแฟนๆสงสัยว่าล่าสุดเห็นแบบไปโผล่
สวัสดีครับ
บ้านเดิม
อ่าก็
อืม
ประมาณ2-3วันก่อนใช่ก็คือมีถือโอกาสได้เข้าไปสวัสดีปีใหม่ทั้ง พี่ๆทีมงานทีมข่าวหรือผู้ใหญ่ทุกๆคนที่อยู่ในช่องด้วยครับเพื่อ จริงๆก็คืออยากจะยืนยันให้เห็นว่าจริงๆเราก็จากกันอย่างโอเคนะสวยงามนะไม่ได้มีปัญหาอะไรและเข้าไปก็ทุกคนก็ให้การต้อนรับอย่างดิบดี happy มาก
อืมอย่างภาพ
อะไรนะครับ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ว่าไง
ว่าไง
อ๋อผู้ใหญ่ก็เข้าไปถึงเขาก็คุยเขาก็ถามก่อนว่าเออเป็นยังไงบ้างเขาก็
บ้าง
เหมือนกับว่าเล่าให้เราฟังว่าเออเขาก็รับรู้เรื่องราวมานะว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็ สอนเราด้วยแล้วก็อธิบายว่าแบบเออจริงๆทุกการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องเกิดขึ้นตามธรรมชาติก็ขอให้ไปเจออะไรที่ดีๆเขาก็อวยพรเราอย่างดีครับ
พอมีภาพออกมาแฟนๆก็ลุ้นว่าเฮ้ยหรือว่าโก้จะ comeback
ผมไปถึงที่ช่องก็น่ารักมากนะฮะก็คือให้ผมแบบเอาทางทีมโซเชียลอะไรเงี้ยมาถ่ายแล้วก็เอาลงในช่องทางต่างๆของช่องแถมยังให้ผมไปออกในรายการสดของช่องด้วยตอนนั้นพอดีใช่แล้วก็ผมก็ฝากไปบอกว่าเนี่ยฝากแฟนๆช่อง7ทุกคนนะฮะติดตามละครของโก้นะครับแต่เป็นละคร
อืม เออเปิดรายการด้วย
rerun นะครับ <laughs> บอกไปอย่างนี้
<laughs> เออมันจะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็ยังคงยัง
อืม
ไม่ได้ไปถ่ายละครใหม่ในเร็วๆนี้แต่ก็หวังว่าอนาคตถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะไปเหมือนกันครับ
อืม
เหมือนเขาติดภาพลักษณ์เราเป็นโลโก้ช่องเจ็ดไปแล้ว
หมายถึงว่าแฟนๆอ๋อ
ใช่
ก็ยังไงก็ขอบคุณนะฮะไม่ว่าจะเห็นภาพผมเป็นแบบไหนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหมดที่ยังเห็นเราอยู่ ในสายตานะฮะใช่แล้วก็
อืม
ก็จะมีแฟนๆที่เป็นแบบ คู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ happy เพราะว่าเมื่อวันก่อนที่บอกที่เข้าไปที่ช่องเนี่ยก็เจอน้องพิงพลอยด้วย
อืม
ได้เจอน้องใช่แล้วก็ จังหวะพอดีมากได้เจอกันคุยกันถ่ายคลิปถ่ายรูปเข้ารายการสดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถือเป็นจังหวะที่ดีเพราะจริงๆเราก็ คิดถึงแล้วก็เป็นห่วงอยากจะถามสารทุกข์สุขดิบเขาอยู่ตลอดเวลาแหละ
อย่างวันหนึ่งถ้าสมมติผู้ใหญ่ให้โอกาสที่จะเข้าไปร่วมแจมเข้าไปแบบเออนิดนึงอย่างเงี้ยกับทางช่องเจ็ดก็พร้อมที่จะเข้าไป
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืมกับพิงพลอยเองเหมือนล่าสุดที่แบบตอนที่เรามีข่าวออกจากสังกัดงี้พิงพลอยก็แบบคอยๆให้กำลังใจด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็แน่นอนอยู่แล้วคือเขาน่ารักมากแล้วก็
อืม
คิดถึงทั้งพิงพลอยแล้วก็ครอบครัวด้วยนะเพราะว่าเวลาเราไปกองละครไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอทั้งคุณพ่อคุณแม่เขาบางทีก็เจอน้องสาวเจออะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าคิดถึงทั้งครอบครัวเลยนะครับก็อยากจะให้
อืม
น้องตั้งใจทำงานแล้วก็ ไปปีนี้ขอให้ปังๆมีอนาคตที่สดใส
อืมอย่างนี้มันจะกลายเป็นการปิดตำนานพิงพลอยกับโก้วสินทร์ไหมฮะ
ก็จริงๆไม่ได้ปิดตำนานอะไรหรอกครับเราก็ยังแบบ
<laughs>
มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันเป็นห่วงกันหวังดีต่อกันอยู่เรื่อยๆก็อาจจะแค่ไม่ได้เจอในหน้าจอ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังเจอกันยังก็อยากจะนัดเจออยากจะนัดกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาก็เจอในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยได้
อืมแฟนๆแอบเสียดายมากๆเลยกับพี่โก้กับเพลงอย่างเงี้ย
อ๋อก็ จริงๆโอ้โหน้องพิงพลอยเขาก็เล่นคู่กับใครเขาก็เคมีดีเข้ากับได้ทุกคนแหละใช่ก็อยากจะให้ติดตามผลงานเขาต่อไป
อืม อ่ะหลังเป็นอิสระเป็นไงบ้างครับคุณโก้
ครับผมก็ได้เจออะไร ใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆผู้คนใหม่ๆครับก็
อืม
happy แล้วก็สนุกมากรวมถึงแบบมันก็เหมือนท้าทายตัวเราเองด้วยเหมือนกันครับที่เราต้องมาเจอกับคนใหม่ๆที่เขาแบบ เหมือนกับว่าแบบทำงานมาในอาจจะคนเติบโตมาในคนละที่กับเรา
อืม
ใช้คำนี้ดีกว่าซึ่งเราก็ต้องตั้งใจทำใน part ของเราให้เต็มที่นะครับซึ่งพอมาเจอแบบนี้เราก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเหมือนกันเป็นอะไรที่ดีมากครับ
อืมอิสระปุ๊บนี่คือแบบโดนจีบแบบรัวๆเลยนะ
ตอนนี้มีกี่เรื่องอะคะเนี่ย
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ประมาณ2 ถึง 2-3 เรื่องแต่ไม่ได้แบบว่าทับซ้อนกันมากนะก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆใช่ครับ
ยังรับได้อีกเนาะ
อะไรนะ
ยังรับได้อีก
ยังรับได้อีกยังไหวอยู่ยังไหวอยู่นะฮะก็จริงๆจริงๆมีคนติดต่อมา
เออ
พอสมควรเหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องแบบ ตั้งใจโฟกัสเป็นทีละทีละเรื่องไปเพราะเราอยากให้ทุกผลงานออกมาแบบเราเต็มที่กับมันจริงๆไม่อยากแบบมาย้อนดูตัวเองแล้วแบบตอนนั้นน่าจะทำแบบนั้นตอนนั้นน่าจะทำแบบนี้อะไรเงี้ย
รู้สึกว่าตัวเองเนื้อหอมไหมพอเป็นอิสระปุ๊บแล้วงานรุมมากเลย
ไม่หรอกผมว่าทุกคนก็คงเป็นเหมือนกันแหละ
อืม
ฉีดน้ำหอมนะฉีดน้ำหอมไว้
เออจีบน้ำหอมอย่างงี้พี่บอก
เนี่ย
ฉีดน้ำหอม
อย่างเงี้ย
วันนี้ลืมฉีดด้วยเนี่ย
ไว้
ทุกคนก็คงเนื้อหอมกว่าผมเยอะครับผมก็ปกติปกติ
อืม หรือว่าเป็นอิสระปุ๊บนี่คือไปไล่มูปั๊บเลย
<laughs> ไม่
ไม่
ไม่ไม่
เราไม่ใช่สายมูใช่ไหม
ก็ไม่ถึงกับเป็นสายมูแบบเต็มตัวแต่ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรดีๆมาบอกหรือแบบมาให้ทำถ้ามันไม่ได้ลำบากมากเราก็โอเค
อืม ก็ไป
คือทุกทริปว่างั้นใครบอกไปทุกทริป
ก็ไปหมดบ้า <laughs> เนี่ยไปเคิร์มแล้วเราเคิร์มแล้วอะไรเนี่ย
<laughs>
อย่างงานเพลงทัวร์คอนเสิร์ตอันนี้คือยังไงบ้าง
ก็อ๋อใช่พูดถึงเรื่องเพลงนะฮะทุกๆคนครับ เพลงเนี่ยก็ Rooftop กำลังจะปล่อยเพลงด้วยนะครับในประมาณช่วงน่าจะปลายกุมภานะครับน่าจะได้ฟังซิงเกิลใหม่กันรวมไปถึงช่วงประมาณปลายมีนาเนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ต
อืม
ซึ่งคือเหมือนกับว่าเราจะทำเป็นอัลบั้มครับเพลงเนี่ยแล้วก็จะเหมือน เอาเพลงที่ผ่านๆมาเนี่ยรวบรวมบวกกับเติมเพลงใหม่เข้าไปเป็นอัลบั้มแล้วเราก็จะจัดคอนเสิร์ตซึ่งคนอื่นเขาจะใช้คำว่าแบบคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มอะไรเงี้ยแต่ของเราจะใช้คอนเสิร์ตปิดอัลบั้มคือเหมือนกับว่าแบบเดินทางถึงจุดนี้เราปิดอัลบั้มแล้วก็ปักธงไว้เพื่อเราจะเดินทางไปต่ออะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆอยากให้
อ๋อ
ถ้าใครที่ชื่นชอบหรือว่า อยากจะฟังเพลงเพราะๆนะฮะก็ติดตามข่าวสารกันได้
โอเคครับขอบคุณค่ะ